มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในเขตภาคเหนือ ที่มุ่งผลิตบัณฑิตคุณภาพสูง เปี่ยมด้วยความรู้ คุณธรรม และจริยธรรมสู่สังคมไทย ณ สถานที่แห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามมหาวิทยาลัยแห่งนี้ว่า นเรศวร ตามชื่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่แผ่นดินไทย และชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของผมและเพื่อนๆ ก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่ คณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์ มี 3 ภาควิชาด้วยกัน ภาควิชาบริหารธุรกิจ ภาควิชาเศรษฐศาสตร์และการบัญชี และภาควิชานิเทศศาสตร์ สีเขียวทองคือสีประจำคณะ ด้วยคณาจารย์ที่เปี่ยมไปด้วยความรู้ ความสามารถ มุ่งประสิทธิ์ประสาทความรู้ ศาสตร์แห่งการบริหารจัดการ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเองและสังคมอย่างยั่งยืน
เราเรียนอยู่ภาควิชาเศรษฐศาสตร์และการบัญชีค่ะ คณาจารย์ทุกท่านเอาใจใส่เราเป็นอย่างดี ฉันเรียนสาขาวิชาการบัญชีเพราะชอบตัวเลขมากค่ะ นอกจากวิชาความรู้แล้ว สิ่งที่อาจารย์เน้นย้ำกับฉันเสมอ คือต้องเป็นนักบัญชีที่ดี ยึดมั่นในจรรยาบรรณของวิชาชีพ
ส่วนฉันชอบวิเคราะห์เชื่อมโยงปัญหาได้อย่างคล่องแคล่ว จึงเลือกเรียนสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ค่ะ คณะเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการเรียนการสอน บางวิชาสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning และยังมีโปรแกรม ELIS ที่ช่วยให้พวกเราสามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษด้วยตัวเองด้วยค่ะ
ผมเรียนคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์ ภาควิชาบริหารธุรกิจครับ ภาคเรามีหลายสาขาวิชา เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และสอนให้พวกเรามีทักษะและความพร้อมที่จะก้าวสู่โลกวิชาชีพจริงๆ
ส่วนผมเรียนภาควิชานิเทศศาสตร์ครับ ภาคของเรามี3สาขาวิชาให้เราได้เลือกเรียนกับสื่อแขนงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ มัลติมีเดีย หรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ที่นี่เราได้ฝึกคิดและลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังครับ
นอกจากนี้ภาควิชาของเรายังเข้าร่วมโครงการการบริการวิทยาการสู่ชุมชน อย่างโครงการวิชาการเคลื่อนที่หรือ Mobile Unit ที่พวกเราออกบริการวิชาการให้กับผู้นำชุมชนและประชาชน ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง แม้ว่าพวกเราจะเหน็ดเหนื่อยกับการตระเตรียมงาน แต่พอได้เห็นรอยยิ้มของผู้ชมที่ชื่นชมผลงานของพวกเราก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
นอกจากกิจกรรมของแต่ละภาควิชาแล้ว ยังมีกิจกรรมคณะอย่าง MIS Festival หรืองานวัดแบบฉบับที่พวกเราชื่นชอบ ที่ทำให้เพื่อนๆ รุ่นพี่รุ่นน้องมาเจอกัน รวมถึงกิจกรรมของชมรมและมหาวิทยาลัย ที่ทำให้เราได้พบปะเพื่อนๆต่างคณะ
ช่วงเวลาสอบเราทุกคนตั้งใจกันมากเลยครับ หลายคนไปอ่านหนังสือกันที่ห้องสมุดคณะ บางคนก็ไปอ่านหนังสือตามห้องสมุดธรรมชาติ รวมถึงพี่ๆปริญญาเอกและปริญญาโทด้วยนะครับ คณะของเราได้เปิดสอนหลายหลักสูตรในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เพื่อส่งเสริมการทำวิจัย มุ่งเน้นไปสู่คณะแห่งการวิจัยชั้นเลิศ เป็นที่ยอมรับในระดับท้องถิ่นและนานาชาติ เห็นพี่ๆเขาเรียนกันแล้ว ผมก็คิดหนักเลยล่ะครับ คิดอยากจะเก่งแบบพี่ๆเขาบ้างจังเลย แล้ววันแห่งความสำเร็จก็มาถึง แต่ยังไม่ใช่ของผมหรอกครับ แต่สักวันหนึ่งผมจะสวมชุดครุยของคณะเราอย่างพี่ๆเขาบ้างนะครับ ผมได้เข้ามาศึกษาที่คณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์แห่งนี้ ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ล้ำค่า ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาจากคณาจารย์ที่พร้อมถ่ายทอดวิชาความรู้ และสอนให้เราเป็นคนดี ณ ที่แห่งนี้ ผมได้เรียนรู้ว่า มิตรภาพเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงใด
พวกเราสัญญาว่าเราจะเป็นคนดี ไม่ให้เสียชื่อที่ได้เป็นลูกสมเด็จพระนเรศวร